จวง
ขอขอ
ขอ
มันกินเก่งใช่ปะ
ท้องเสียได้ลูก กินมะขามหวาน
เขาว่าในไทยน่ะนะ กินมาแล้วนี่
มัน ทาหย่ำไหม มีสวยหน่อย
เผ็ด
เอา
เผ็ดเผ็ดจังไหนเผ็ดจังไหนจม เออสมเด้อลูก
หวาน
คำพลอย
ไม่
คำพลอย แคมแมม
แม่
หนูชื่อ แคมแมม
แม่
ถามมีคนถามว่าหนูชื่ออะไรคะหน่อยหนูให้อีหลาตอบว่าแคมแมมเด้อลูกเด้อ
แม่
เพราะว่าหนูชื่อว่าแคมแมม
ได้อีก
หนูชื่อ แคมแมม
แม่
ปุริสาย
บุรีสาย เออ
โอ้หมอหมอบ้างอันนี้ ล่าสุด
โอ้ย
หมอ
สวยสวย
ล่าสุดกับพี่น้อง เจ๊พลอย
แมวแมว
อยู่ไหน
แมว
อยู่ไหนโอ้น่ะมีนกบ่มีนกบ่
หนู
นกร้องไงแมวล่ะ